แต่ถ้างานมันไม่ success ขึ้นมาเราก็เครียดนะ โอกาสเรียนรู้ค่อนข้างที่จะยาก คำนวณผิดกลายเป็นว่าจบเลยนะ หลุมนี้ผลิตไม่ได้เลยนะ
งานเนี้ยมีแบบการลงมือลุยจริง ๆ เยอะไหมครับ
ครับ fishing นี่คืองานลงแรงมากครับ
ตอกค้อนไหมครับ
เกือบทุกครั้งอะครับ คิดว่าเป็น job ที่ challenge ที่สุดแล้วครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อภูมิครับ
จบมปลายที่ไหนครับ
จบที่โรงเรียนพัทลุงครับ
จบมหาลัยที่ไหนครับ
จบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ทั้งตรีโทวิศวกรรมเคมีครับ
ขอถามเกรดเฉลี่ยได้ไหมครับ ทั้งสองเลย
ตรี 3.28 ครับผม แล้วก็โท 3.8 กว่าๆชอบเทอร์โมไดนามิกครับ
ตอนที่เรียนนี่ชอบวิชาไหนมากที่สุดครับ มีงานอดิเรกอะไรบ้างครับ
งานอดิเรกตอนมหาลัยก็ชอบไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปยิมฟิตเนส
ตอนนี้ตำแหน่งงานก็คือ Field Engineer ใช่ไหมครับ แล้วก็มีประสบการณ์ทางด้าน Fishing ด้าน Well Intervention แล้วก็ด้านอะไรอีกนะครับ
มี Well Intervention Fishing Service แล้วก็มี Completion ครับที่ทำตอนนี้
อธิบายแต่ละงานให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าแบบ completion ทำอะไรบ้าง fishing ทำอะไรบ้าง แล้วก็ well intervention
ถ้า Completion ก็จะเป็นงานที่ complete หลุม หลังจากที่ drilling เขาเจาะเรียบร้อยแล้วครับ ก็เราก็จะผลิตใส่ท่อที่ได้แบบ tally ที่เขาต้องการ ประมาณว่าเราวางท่อแล้วก็วางพวก packer ให้ได้ตาม depth ที่ทาง company man นะครับเขาเซตไว้ ส่วนงาน Fishing มันก็จะมีทั้ง plan กับ unplan นะครับ unplan ก็เป็น troubleshooting มากกว่า งานที่ไม่สามารถที่จะผลิตต่อไปได้ หรือว่า rig เดินหน้าต่อไปไม่ได้ขุดเจาะไม่ได้อย่างเงี้ยครับเป็นงานแก้ปัญหามากกว่าครับ ส่วนงานที่ plan ของ Fishing อะครับก็เป็นงานปิดหลุม หรือว่า plug and abandonment นะครับ Fishing เหมือนเป็น subset หนึ่งของ Wellbore Intervention ครับ Wellbore Intervention ก็จะมี P&A มี Fishing มี Side Track หรือเรียกว่า Whipstock
อธิบายความรับผิดชอบหลักๆของงานพวกนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าผมมาของ Completion นะครับ หลักๆก็มี Check Equipment แล้วก็ Draft Procedure Tally ตามลูกค้าที่ลูกค้าต้องการเงี้ยครับ ก็หน้าที่หลักก็คือ run equipment ลงหลุม แล้วก็ทำให้มัน success ส่วนงาน Fishing ก็เป็นงาน troubleshooting งานแก้ปัญหาความรับผิดชอบก็คือว่าทำไงก็ได้ให้แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ตามเวลาที่ต้องการนะครับ
อธิบายหนึ่งวันทำงานในชีวิตให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
Completion 1วันใช่ไหมฮะ ตื่นมาก็รวมๆ ถ้าไม่มีงาน operation ที่ rig floor อะครับ หลักๆก็ดู procedure แล้วก็ draft ทำ tally ไป tally ต่างๆอะครับ แล้วก็รีวิวกับ senior engineer ว่าโอเคเราจะ set packer เท่าไหร่ หรือว่า run อะไรยังไง ใช้ tubing กี่ท่อนอะไรประมาณนี้ครับ ถ้ามี operation ที่หน้างานก็ run ตาม procedure ที่เราวางไว้อะครับ ส่วนงาน fishing ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เซตว่าแต่ละวันต้องทำอะไรบ้าง หลักๆก็คืออยู่ rig floor อย่างเดียวครับ พยายามที่จะหาวิธีต่างๆ ที่จะทำให้ fish ขึ้นมาจากหลุม ต้องอธิบายด้วยไหมว่า fishing เป็นยังไงทำไมถึงเรียก fishing fishing อะครับก็คือเหมือนอะไรก็ตามที่ตกไปในหลุมอะเราเรียกว่า fish คนที่ไปเอาสิ่งนั้นที่ขึ้นมาครับก็จะเรียกว่า fishing hand ก็คล้ายๆแบบว่าตกปลานั่นเองอะครับ เวลาเราขุดเจาะไปเรื่อยๆ แล้วเกิดไป stuck หรือว่าเกิดเราทำอะไรหล่นไปในหลุมโดยที่ไม่ตั้งใจอะครับ แล้วมันทำให้เกิดการขุดเจาะไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อุปกรณ์ของ Fishing นี่มีอุปกรณ์ลักษณะแบบไหนบ้างครับ
โอ้ เยอะเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า fish ที่เราไป fish อะเป็นอะไรก่อนนะครับ เราจะดูว่า fish เนี่ยเป็นลักษณะยังไง อาจจะเป็นเล็กหรือใหญ่ อยู่ในไหน อยู่ใน Open Hole หรืออยู่ใน Case Hole ส่วนอุปกรณ์ที่จะใช้อะครับ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับ fish ที่เราจะไป fish ก็อาจจะประกอบด้วยตัว catching ก่อน ก็จะเป็นตัว overshot เนาะ ไปจับ fish ก็จะมีอุปกรณ์เสริมพวก jar คล้ายๆกับ drilling jar อย่างเงี้ยครับ แต่เป็นทาง fishing jar ครับ ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็คือต้องเลือกให้ถูกประเภทที่เราจะไป fish เนาะ งานยากๆก็คือเราไม่รู้ว่า fish เราเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือว่าลักษณะเป็นยังไง ก็อาจจะต้อง try แบบใช้อุปกรณ์หลายๆอุปกรณ์ในการลงหลุมไปครับ
อธิบายอุปกรณ์ของ completion ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
หลักๆก็จะมีที่ผมทำนะ ก็จะมีพวก packer ครับ packer ก็คือหน้าที่หลักๆก็คือกั้นโซน production zone กับโซนของ casing อะครับ แล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่ช่วย lifting ทางไทยเราก็จะใช้ตัว gas lift gas lift valve gas lift mandrel อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วย lifting แล้วก็บนสุดก็จะเป็นตัว safety valve ก็หลักๆก็คือเป็น barrier ใน tubing อะครับ ด้านบนป้องกันเวลาแบบ pressure มัน build up ก็มีประมาณ 3-4 อุปกรณ์ครับ จริงๆไม่มีเยอะกว่านี้ แต่ในไทยเราใช้ประมาณนี้ครับ
ในไทย offshore มันมี completion แค่ 2 ประเภทเนาะเขาเรียกว่า monobore กับ MTGL ซึ่ง monobore เนี่ยก็จะใช้ tubing ล้วนๆ ปกติเลย ไม่มีอะไรพิเศษเลย แต่ว่า MTGL คือจะมี packer เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ข้างบน packer ก็จะมี gas lift valve ประมาณ 3-5 ตัว ก็คือแบบเขาจะปั๊มแก๊สลงไปทาง annulus ระหว่าง tubing กับ casing แล้วแก๊สพวกเนี้ยมันก็จะช่วย lift น้ำมันขึ้นมา คือ MTGL อ่ะมันใช้สำหรับหลุมที่ผลิตน้ำมันได้ แต่ว่า monobore จะใช้สำหรับหลุมที่ผลิตแก๊สอย่างเดียว
แก๊สมันเบาเนาะ แล้วก็มันก็มี pressure ค่อนข้างที่จะสูงกว่า oil อยู่แล้ว การที่เราจะผลิตแก๊สขึ้นมาบน surface อะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายกว่า เราก็ไม่ต้องมีตัวช่วย ก็ใช้แค่ tubing ปกติเลย แล้วก็ทำซีเมนต์เป็น barrier ด้านล่าง แก๊สเนี่ยครับมันก็จะลอยขึ้นมาข้างบนได้เอง แต่ออยอย่างเงี้ยครับมันหนักกว่า กว่าที่ออยจะขึ้นมา pressure ก็ไม่ได้สูงมากเงี้ยครับก็เลยต้องใช้ตัวแก๊สเข้าไปใน annulus แล้วก็ lift ตัว oil เนี่ยมาใน tubing อะครับ
เมื่อกี้บอกว่า intervention นี่มีแบบ P&A มีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมพอ list มาได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ก็อันดับแรกก็คือ P&A นะครับ Plug and Abandonment P&A เนี่ยครับก็คือเวลาเราผลิตน้ำมันทุกๆที่เราผลิตน้ำมันปุ๊บเกิดน้ำมันหมดใช่ไหมแก๊สหมดน้ำมันหมดเนี่ยตามหลักกฎหมายอะครับเราต้องไปปิดหลุมนี้เพื่อที่จะแบบว่า secure ว่าเกิดวันใดวันหนึ่งมี pressure build up จากข้างล่างเงี้ยครับก็จะแบบป้องกันสิ่งแวดล้อมเนาะ P&A อะครับก็คือปิดหลุมแล้วก็มีตัด casing ถอน casing อะไรเงี้ยครับมีเซตตัวปลั๊กมีการทำซีเมนต์ปิดหลุมแล้วก็ทอดทิ้งหลุมไปอย่างเงี้ยครับเป็น subset หนึ่งของ intervention เนาะอันดับที่ 2 ก็จะมี fishing service นะครับอันดับ 3 ก็น่าจะเป็น casing exit นะครับ casing exit นี้ก็คือว่าเรามีท่อกรุเนาะหรือว่า casing อะครับแต่เกิดว่าทาง directional driller อะครับไม่สามารถที่จะ kick off ไปยัง target หรือ reservoir ได้ ก็อาจจะต้องใช้ whipstock อะครับ เป็น tool หนึ่งที่สามารถไกด์ให้หัวเจาะของ DD อะครับ สามารถไปที่ reservoir ได้ แล้วก็อาจจะมี wellbore clean up ดีกว่า ส่วนใหญ่เนี่ยที่ต่างประเทศอะครับ ก่อนที่จะลง completion หรือว่าลงพวก liner hanger เนาะ ก็จะใช้ตัว wellbore clean up ก็คือเหมือนว่าไปทำความสะอาดหลุมนั่นเองครับ หลักๆของ intervention ก็ประมาณนี้ครับ
เยอะ
เยอะมาก
ใช้เวลาเรียนรู้ในการทำงาน intervention ก็คงน่าจะมากกว่า completion ใช่ไหมครับเพราะอุปกรณ์มันหลากหลายมากกว่า
ก็ intervention เนี่ยครับก็โอกาสเรียนรู้ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็น activity ที่ว่าเราทำกันอยู่ประจำประจำของ rig เนาะจะเรียนรู้ได้ก็ต่อเมื่อแบบว่ามีงาน fishing มีงานที่แบบว่ามีปัญหาแล้วเราแบบว่าไปเป็น trainee อย่างเงี้ยครับเวลาที่เรียนรู้ก็เยอะกว่า completion อยู่แล้วครับเพราะ completion เราสามารถขอลงได้เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ระหว่าง intervention กับ completion มันก็เป็นงาน on call ทั้งสองอันเลยเนาะแต่ว่า completion จะมี schedule
เหมือน fishing อะครับมันก็จะมีที่เคยบอกว่าจะมีงาน plan กับ unplan ใช่ไหมครับถ้ามันจะมีงาน plan ที่ว่า P&A อย่างเงี้ยครับเช่นแบบว่าทาง customer เขาบอกว่าลูกค้าบอกว่าอยากปิดหลุมแพลตฟอร์มนี้เขาก็จะกำหนดมาให้ว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เราก็จะพอที่จะ plan ตัวเองได้ว่าไปประมาณวันที่อะไรอะครับส่วน completion ก็ค่อนข้างที่จะ plan เลยก็เหมือนทาง customer ก็จะบอกว่าโอเคเขาต้องการเจาะ period นี้ period นี้อย่างเงี้ยครับเราก็เตรียม equipment เตรียม field personnel
ความรับผิดชอบหน้างานของ completion กับ intervention นี่คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ถ้าของ completion อะความรับผิดชอบก็คือว่าเราต้อง make sure ว่า tubing ของเราอะตั้งแต่ tubing hanger อะครับบนสุดยันไปถึง MTGL shoe ก็คือสามารถ landing ได้ความรับผิดชอบตรงเนี้ยก็คือเราต้อง make sure ว่าเราทำ tally ทำ procedure ที่มันถูก ค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ก่อนที่จะ run ก็ค่อนข้างที่จะ revise พอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนงาน fishing จริง ๆ มันขึ้นอยู่กับ condition ด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ประเด็นว่าคือ fishing อ่ะมันไม่ใช่ว่าทุก job สามารถ fishing ได้ ก็หลักๆ เราก็จะทำแบบเต็มความสามารถเนาะก็คือความรับผิดชอบเราก็คือเหมือนว่าพยายามที่จะเลือก equipment เลือก site ที่มันถูก แล้วก็แม่นยำในเรื่อง procedure
อธิบายคำว่า landing แล้วก็ tally แล้วก็ procedure ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เหมือนว่าเวลาเราเจาะเราเจาะจาก surface นะครับไปยังจุด target reservoir ที่เราต้องการ บางครั้งนะครับ reservoir มันก็จะอยู่ที่ 3 กิโลเมตร หรือว่า 2 กิโลเมตร ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งผลิตเนาะทีเนี้ยครับเราจะทำการผลิต เราจะลงท่อครับท่อผลิตเราจะเรียกว่าภาษา oil field จะเรียกว่า tubing ก็จะลงไปอย่างเงี้ยครับลงไปยันที่ reservoir เนาะใกล้ๆ reservoir ก่อนที่จะทำ perf ก็เนี่ยเราจะเรียกว่าไป tally เราก็จะ make sure ว่า joint หนึ่งอ่ะมันจะอยู่ depth ที่เท่าไหร่ packer เราอ่ะลงไปอ่ะมันจะอยู่ที่ depth ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับก็จะเรียกว่าไป tally การที่ทำไป tally เนี่ยเราจะต้อง make sure ว่าทุกๆ joint ที่ลงไปอะครับมันจะไม่ over มาที่ surface เริ่มต้นจะเป็นตัว shoe เนาะบนสุดก็จะเป็นตัว tubing hanger tubing hanger อะครับก็คือหน้าที่หลักของมันก็คือ hang tubing ในตัวของ wellhead ของเขา ก็หลักๆก็คือความรับผิดชอบตรงนี้ก็คือ make sure ว่าเราทำ tally ถูกต้องเกิดเราแบบว่าคำนวณผิดขึ้นมา1ไปอะครับ1ท่อ tubing อะกลายเป็นว่าจบเลยนะหลุมนี้ผลิตไม่ได้เลยนะ ก็คืออาจจะต้องแบบรื้อมาแล้วก็มานั่งคำนวณใหม่ procedure ก็ถ้า run MTGL เนาะมันก็จะ run in hole ไปก่อนนี้ครับ ทีนี้มันไม่ใช่มี equipment แค่ท่ออย่างเดียวสิ มันก็จะมี equipment พวก packer safety valve อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง packer อะครับ เราต้องทำให้ packer เนี่ยมันเซตให้มัน seal กับท่อ casing procedure เนี่ยครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าต้องทำยังไงถึงจะทำให้ตัว packer เนี่ยเซตมีขั้นตอนของมันอยู่ครับ ซึ่ง packer แต่ละ packer ถ้าเป็นบริษัทผมนะ packer มันจะค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเป็น 10 20 อย่างเงี้ยครับ Packer ก็แต่ละ packer ก็มีวิธีเซตที่แตกต่างกัน mechanical set hydraulic set อย่างเงี้ยครับ pressure ที่ใช้ในการเซตก็แตกต่างกันขึ้นอยู่กับ pressure ในหลุม ขึ้นอยู่กับ depth ที่เราเซตในหลุม นี่แหละครับมันจะเป็น procedure ที่บอกว่าถ้าเราจะต้องการที่จะเซต packer เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เป็นขั้นตอน 1 2 3 4 5 6
มันก็จะมีความรับผิดชอบทางด้านโลจิสติกด้วยนะครับว่าแบบ make sure ว่าอุปกรณ์มาที่ rig ในเวลาที่มันตรงกับ operation แล้วก็อาจจะแบบ report งานให้ company man กับทางฝั่งของบริษัท service เอง ในงานแต่ละงานพวกนี้มีทักษะอะไรบ้างครับที่สำคัญที่จะต้องใช้ในการทำงาน
ส่วนใหญ่จะใช้ทักษะเกี่ยวกับทาง Mechanical อะครับเยอะ จะเป็นเครื่องกลเยอะครับ ถ้าเป็น soft skill อะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ communication ดีกว่า ทั้ง fishing หรือทาง completion นะครับ communication skill ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าตอนทำซีเมนต์เนาะเราอาจจะ คุยกับ cementer mudlogger หรือไม่ก็คุยกับdirectional driller เรื่อง depth เรื่อง top of cement ต่างๆ company man ครับ
ตอนแรกที่เข้า oil field มานี่มีปัญหากับการใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ รู้สึกว่าแบบภาษาอังกฤษมันเป็นสิ่งสำคัญไหมครับ
ตอนเข้ามาไม่ได้มีปัญหานะ ผมพอดีเป็นคนที่มีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วครับ แต่พอเข้ามาปุ๊บก็รู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากใน oil field เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานกับคนไทย 100%อย่างเงี้ยครับขึ้นมาบน rig ก็จะมีหลาย ๆ ต่างชาติเนาะมาจากอาเซียนบ้าง หรือว่ามาจากยุโรปอเมริกาบ้างเงี้ยครับ
งานเนี้ยมีแบบการลงมือลุยจริงๆเยอะไหมครับ หรือว่าส่วนมากแค่แบบเป็นงานเอกสารงานเช็คของหรือว่าแบบต้องจับประแจแบบทาน้ำมันเติมน้ำมันอะไรเองด้วย
ถ้าของ completion มันก็มีบ้างครับ แต่ไม่ได้เยอะเท่า fishing ครับ fishing นี่คืองานลงแรงมากครับ บางครั้ง fishing มันคือของอะครับ equipment มันก็จะเตรียมมาจากบนฝั่งแล้วแหละ เตรียมมาปุ๊บก็ลง run ในหลุม ทีเนี้ยครับบางครั้งที่เนื่องจากมันเป็นงานแก้ปัญหาครับ บางครั้ง equipment เราก็มี damage มีเสียหายบ้าง เราขึ้นมาบนหลุมปุ๊บเราก็ทำ service ก็คือเหมือนว่าไปแก้ equipment ใหม่ แล้วก็ประกอบใหม่ ถ้าเป็นงาน wellbore intervention ค่อนข้างที่จะลงแรงมาก แต่ถ้างาน completion ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น หลักก็คือว่าเช็ค equipment ใส่ shear screw เปลี่ยน shear screw ก็ไม่ได้ถึงขั้นจับประแจอะไรครับ
ไม่แบบตอกค้อนไหมครับ
ต่อค้อนถ้าของ fishing มีนะ มีเกือบทุกครั้งอะครับ ใช่
อธิบายประสบการณ์ที่แบบรู้สึกว่า challenging ที่สุดในการทำงานพวกนี้มาให้ฟังหน่อยครับ
คงยกให้เป็นงาน fishing อะครับ ตอนนั้นผมเป็น trainee ก็เหมือนว่าเหมือนเคยบอกว่ามีงาน unplanned กับงาน plan ใช่ป่ะ ผมลง job ของ intervention ที่เป็นงานที่เป็น plan ใช่ไหม แล้วก็ระหว่างที่ผม on board อะครับ เขาก็จะมีทำหลุมก่อนหน้า ผมก็ลงมา standby ก่อนแหละว่าเออหลุมต่อไปก็จะเป็น job เราเนาะที่เรา plan งานไว้ละ ทีเนี้ยงานที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเกิด stuck คือเกิดปัญหา เพราะว่าก้านอะติดอยู่ในหลุม แล้วมันไม่สามารถที่จะดึงขึ้นได้ ซึ่งก้านเนี่ยครับหรือว่า pipe drill pipe เนาะก็มี BHA ที่แบบพวก MWD หัวบิดอย่างเงี้ยครับ อยู่ในหลุม ซึ่งค่อนข้างที่จะ challenge มาก เพราะว่า 1 คือเป็นงานที่เราไม่ได้plan ไว้ก่อน 2 คือ equipment อะ on board อะมีจำกัดในการที่จะทำ operation ต้องแก้ปัญหาหน้างานค่อนข้างเยอะครับทำอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ แค่ fishing ไอตัวหลุมนี้ครับ แล้วก็ equipment ที่ทำก็ไม่พอ ก็ต้องเอามาจาก rig ลำอื่นนะครับ ประมาณ 4-5 rig แล้วก็ส่งมาจาก tow ด้วย อันนี้คิดว่าเป็น job ที่ challenge ที่สุดแล้วครับที่เจอมา
สำหรับcompletion นะครับ
ก็มีบ้างครับ บาง job ที่แบบว่า procedure นะอย่างที่ผมบอกก็คือเราเขียนมาเนี่ยว่าทุกอย่างมันคงจะเป็นไปตามที่เราเขียน shear เท่าไหร่กี่ PSI อย่างเงี้ยแต่โดยหลักจริง ๆ แล้วครับ บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นตามที่เราคิดเสมอไปเนาะพอเจอตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะย้อนกลับมาดูว่าเออถ้ามีปัญหาตรงเนี้ย troubleshooting มันมีอะไรบ้าง เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งที่ไม่รู้จะบอกภาษามันจะเทคนิคเกินไปหรือเปล่าอ๋อตอนที่เราจะเหมือนว่าเราจะปิดตัว equipment หนึ่งอะเรียกว่า outer sleeve แล้วกัน ซึ่งมันจะใช้ pressure ในการปิด ทีเนี้ยผมปิดแล้ว คืออัด pressure ไปแต่จริง equipment ข้างล่างอะมันไม่ปิด ก็ try อยู่ตาม emergency plan นะครับ ก็ขอให้ try 10 ครั้ง ก็เราก็ try 10 ครั้ง มันก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้ slickline มาทำต่อ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ challenge เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
Whipstock แล้วก็ P&A เนี่ยเจอ challenge เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
P&A ไม่ค่อยเจอครับ เคยเจอบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้ถึงขั้น challenge มาก เคยเจอที่แบบว่าผมพยายามที่จะเซตตัวปลั๊กอะครับ ก็เวลาทำ P&A เนาะ เราจะปิดหลุมอะครับ เราจะต้อง set equipment หนึ่งคล้ายๆปลั๊ก เหมือนถ้าเรา compare ก็เหมือนว่า ear plug อะมันเราไปอุดรูหูเนาะ แต่จริงๆเราไม่ได้ปิดรูอุดรูหู เราอุดไอตัวท่อ casing เนาะ หรือท่อกรุนั่นเองภาษาไทย ผมพยายามที่จะเซตตัวนี้ลงในหลุม พอเซตเสร็จเนี่ยครับ ก็คือเหมือนว่าเราอยากให้ equipment เนี่ยอยู่ในหลุมละ เราต้องทำ pressure test ทำ pressure test ก็คืออัด pressure ไป มันควรที่จะ hold อยู่ใช่ไหมแต่บางครั้งมันไม่ได้ hold ดิ มันรั่วอย่างเงี้ย จริงๆ มันก็ไม่ได้อยู่ที่ equipment เรา equipment เดียว มันอาจจะอยู่ที่ casing เขารั่วอยู่แล้วก็ได้ อย่างเงี้ยเราก็บอกยากเนาะ ก็อาจจะเป็น challenge หนึ่งของ P&A อะครับ Whipstock ยังไม่ได้เจอ challenge ขนาดนั้นครับ เคยเจอ challenge หนึ่งที่นี่เป็นเพราะเกี่ยวกับ mud มากกว่า แล้วก็มาเอฟเฟกที่ equipment ผมอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัว Whipstock ผมไม่ได้ set properly หลักๆการเซตก็มี 2 วิธี ก็มี mechanical set ก็ hydraulic set แต่ผมเคยแค่ mechanical ครับ
Activity หรือ task ประจำวันที่ต้องทำทุกวันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เช็ค equipment ก่อน อันดับแรกคือเรา on board ปุ๊บ ของที่มาจาก tow อะครับ มาจากฝั่ง ของที่เราได้มาครบไหม ไม่ครบ โอเค ต้องรีบประสานงานนู่นนี่นั่น เช็ค equipment ว่าสภาพดีหรือเปล่า พร้อมที่จะ run ลงหลุมไหม packer หรือไม่จะเป็นอุปกรณ์ fishing bit plug อะไรอย่างเงี้ยครับ equipment พร้อมแล้ว ทีนี้ procedure พร้อมหรือเปล่า วิธีการ run นะครับ จาก 1 ถึง 10 มีอะไรบ้างที่เรา concern ต้อง discuss คุยกับ company man หรือทาง service partner อื่นๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทุกอย่างเอกสารพร้อมละ ทีนี้ task ที่เกี่ยวข้องก็คือว่าอยู่ที่ rig floor อย่างเงี้ยครับ ก็ run งานให้มัน smooth ตามที่เราวางแผนไว้ มันไม่ได้เป็น job ที่แบบว่าต้องทำทุกวันเหมือน service partner อื่นๆ เช่น Mudlogger เขามี activity ต้องทำทุกวันอย่างเงี้ยครับหรือว่า DD เนาะ directional driller เขาก็จะรู้ว่าเขาต้องเจาะอย่างเดียวเนาะของผมก็มีบ้างแต่ก็คือว่ามันไม่ได้แบบว่ามีทุกวันก็ต้องรอหลุมมันเจาะก่อนแล้วเราก็ไป complete หลุม
Completion นี่แบบเป็นคิดว่าเป็น Service Product Line ที่ชิลไหมครับ หรือว่าไม่ก็ไม่ชิลขนาดนั้น เพราะฟังดูเหมือนแบบมันจะเป็น Product Line ที่แบบไม่ค่อยเจอปัญหา
Completion ถ้าเทียบกับ intervention ก็คือชิลกว่าครับ ก็คืองานมันสามารถวางแผนได้ plan ได้ แล้วก็เรารู้ล่วงหน้าว่าเราจะเจออะไรอย่างนี้มากกว่าครับ ซึ่งงานมันค่อนข้างที่จะ success นะ แต่ถ้างานมันไม่ success ขึ้นมาเราก็เครียดนะ เหมือนว่าเราเจออะไรที่มันแบบว่า success อยู่ 100%อย่างเงี้ย เราเจออะไรที่มันแบบนิดนึง เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ความ confidence มันก็จะลดลงนิดบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
เวลาเรา run job เนี่ยเรามี authority หรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจอะไรบ้างครับ
ทางบริษัทผมก็จะมีตัวโปรแกรมหนึ่งที่ว่า CMP หรือ Competency เนาะซึ่งเวลาเราลง run job เป็นตัวจริงอะครับหรือเป็น field hand ก็เขาก็จะส่งเรามาเป็น trainee ก่อน ก็ถ้าเป็น trainee อย่างเงี้ยครับโอกาสตัดสินใจแทบจะน้อย ส่วนใหญ่ก็คืออยู่กับพี่ senior engineer อย่างเงี้ยครับเราก็จะดูว่าพี่เขาทำยังไงอะไรยังไง อันนี้ความตัดสินใจก็จะไม่มีเลย แต่ถ้าครั้งหนึ่งที่พี่เขาประเมินกับทางฝั่งอะครับว่าโอเค น้องคนนี้สามารถ run ได้ หลังจากนั้นเราก็มีอำนาจตัดสินใจที่มากขึ้นมา เรียกว่า second hand second hand ก็จะมีการตัดสินใจที่เยอะขึ้น แต่ก็ไม่ทุกอย่าง หลังจาก second hand ก็เป็น first hand นะครับครับ first hand ก็จะอยู่ day shift second hand ก็จะอยู่ night shift
การตัดสินใจนี่อย่างเช่นมีอะไรบ้างครับมันแบบตัดสินใจว่าจะไม่ทำขั้นตอนอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
Example ก็คือว่าจำเมื่อวานได้ไหมที่ว่าเรา circulate อย่างเงี้ยแล้วก็เรา circulate ด้วย rate ที่มัน2 bpm อย่างเงี้ยปุ๊บปั๊มมีปัญหา ก็คือปั๊ม pressure มัน suppose ที่จะ stable ใช่ไหมแต่ pressure มันก็ไม่นิ่งเนี่ยการตัดสินใจอ่ะจะมากลับมาที่ field hand ว่าโอเคมันเป็น equipment เราที่เราลง run แล้วก็เรา circulate อยู่ มันตาม procedure เรา ผมก็ตัดสินใจว่าปั๊ม3 bpm ปั๊ม3ปุ๊บมันก็นิ่งอันนี้เราตัดสินใจของงานว่าเออเราอยู่ในระดับไหนที่เราตัดสินใจได้ แต่ถ้าสมมุติว่า maximum มันอยู่ 4 แล้วผมก็ไปปั๊ม 5 อย่างเงี้ย ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ ควรจะเป็น first hand อย่างเงี้ยครับ พี่คนหนึ่งแล้วก็ company man ถ้าอะไรที่มันนอกเหนือจาก procedure ก็ควรที่จะ discuss กับ company man อย่างเงี้ยครับ
ต้องทำทุกอย่างตาม procedure หรือไม่ก็ต้องคุยกับทาวหรือว่าคุยกับลูกค้า
ใช่ครับ
ก่อนใช่ไหมครับ ในงานพวกเนี้ยครับเราวัดความสำเร็จเราวัด success ได้ยังไงครับว่าแบบเหมือนอะไรเป็น KPI ที่ทำให้เราเป็น field hand ที่ค่อนข้างเก่งอะครับ
หลักๆเลยก็คือถ้างานมันออกมา smooth นะครับเออก็คือว่างานมันออกมาราบรื่นตามที่เราวางแผนไว้ อันนี้ก็คือ success แล้วครับ ครับ ทางฝั่งทาง oil company เขา happy company man happy งานมันไม่ได้ติดขัดอะไร ผมก็คิดว่านี่มันเป็นความสำเร็จแล้วครับ